สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปเสียงพิเศษในช่วงเดือนของ การเข้าสู่ เวลาเกษียณของผู้รับราชการนะครับ วันนี้เรื่องราวพิเศษที่อาจารย์หน่องณัฐนัยโลสุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC จะนำมาแบ่งปันนั่นคือ แนวคิดสำหรับผู้เกษียณอายุ ดังที่ทราบกันดีนะครับว่าวันทุกวันที่สามสิบกันยายนในแต่ละปีนั้นก็จะเป็นช่วงท้ายสุดของการเกษียณนะครับผู้ที่รับราชการมานั่นคืออายุครบหกสิบปีวันนี้ครับมีแนวทางดีๆที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำมาสิบประการที่จะมามอบให้กับผู้ที่เข้าสู่การเกษียณอายุดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง กำหนดเป้าหมาย ในสิ่งที่จะทำ อย่างสร้างสรรค์ เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเครียดเพราะว่าเนื่องจากทุกท่านนั้นอายุหกสิบนะครับก็ผ่านการรับราชการปฏิบัติงานมาเนิ่นนานทีเดียวแต่การกำหนดเป้าหมายอย่างมีความสุขในสิ่งที่จะทำอย่างสร้างสรรค์เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนั้นเป็นการรีเซ็ตชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขครับ สอง ทำในสิ่งที่ต้องการจะทำ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำ เมื่อครั้งยังรับราชการ แน่นอนครับด้วยความผูกพันด้วยบทบาทและหน้าที่ในอดีตที่ผ่านมาในบางครั้งหรือหลายๆครั้งอยากจะทำสิ่งใดไม่ได้ทำนะครับ ครั้งนี้มีโอกาสแล้ว สาม เข้าร่วมโครงการโปรแกรมกิจกรรม ที่มีการผูกพัน ให้เกิดการกระทำอย่างต่อเนื่องด้วยใจที่เป็นสุข สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีสังคมนะครับมีกลุ่มคน เกิดการขยายตัวเพิ่มถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมการปฏิบัติธรรมออนไลน์โครงการที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับชุมชนสังคม หรือกิจกรรมที่ได้มาเจอเจอกันนะครับ สี่ อ่านหนังสือที่ชอบ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเวลาได้อ่าน ฟังหนังสือเสียงที่ใช่ ท่องโลกโซเชียลอย่างสร้างสรรค์นะครับปัจจุบันโลกโซเชียลอยู่เพียงแค่ปลายนิ้วมือสัมผัสก็จะมีเรื่องราวดีๆมาให้เรานั้นได้บริโภคได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็เพลิดเพลินครับ ห้า มีตารางชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่าครับ ตารางชีวิตถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญจะผูกพันกับข้อหนึ่งเมื่อสักครู่คือเป็นการกำหนดขึ้นมานะครับ คนทุกคนเมื่อมีตารางชีวิตที่เรียบง่ายเป็นไลฟ์สไตล์ที่เรียบหรูนะครับแต่ทรงคุณค่าจะทำให้เรานั้นเนี่ยมีขั้นมีตอนนะครับ หก ออกท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ไปวัดทำบุญเมื่อมีโอกาสอย่างมีความสุข สถานที่ทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโบสถ์นะครับเป็นสุเหร่าเป็นที่ใดก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมของบุคคลคุณภาพบุคคลต่างๆที่เราได้รู้จักเราได้มีโอกาสไปเจอเจอครับ เจ็ด ควบคุมบริหารดูแลความรู้สึก อารมณ์ ความคิดอยู่ในมุมบวก ไม่ควรที่จะตัดพ้อ ไม่ควรที่จะท้อแท้ ไม่ควรที่จะเหงาเศร้าสร้อยครับ มีผู้คนมากมายอายุ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ยังสนุกสนานอยู่ในสังคมอย่างมากมายทีเดียว ฉะนั้นการควบคุมบริหารดูแลความรู้สึกจึงเป็นสิ่งสำคัญ แปด มองเห็นโอกาสในการถ่ายทอด แบ่งปัน เป็นที่ปรึกษาให้แก่บุคคลและองค์กร ด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะครับ ถือว่ามีคุณค่าในการที่จะส่งมอบ การเป็นที่ปรึกษาในช่วงนี้จึงเหมาะสมมากๆนะครับ เก้า ยิ้มให้กับตัวเองทุกเช้า และสิบครับ ปลาบปลื้มใจในชีวิตราชการที่ผ่านมาอย่างมีความสุข นี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมนำมาส่งมอบ และนี่คือพิเศษสุดสำหรับผู้ที่เข้าสู่วัยเกษียณครับ ขอให้ท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ